คนเราเกิดมาในสภาวะที่แตกต่างกัน ครอบครัวแตกต่างกัน เลี้ยงดูแตกต่างกัน โอ้หนังสือหนังหายังเรียนไม่เหมือนกันเลยครับ โรงเรียนคนละโรงเรียนกัน เกิดมาคนละปีกัน คนละขวบกัน อายุอายุคนเราก็ยังไม่เท่ากัน หน้าตายังไม่เหมือนกันเลย แล้วจะเอาอะไรมาความแน่นอนว่าชีวิตคนเราแม่งต้องเหมือนกันวะ มันไม่มีทางอยู่แล้ว คนเราต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน อันนี้เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ การเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าคุณคนอื่นไม่มีภาระหรือคนอื่นมีภาระน้อยกว่านู่นนี่อะไรเงี้ย ผมมองว่ามันมันทำอะไรไม่ได้ บางคนเกิดมาไม่มีภาระอันนี้ก็โชคดี บางคนเกิดมามีภาระเยอะต้องส่งนู่นส่งนี่อันนั้นก็โชคร้าย อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคก็ได้แต่เกี่ยวกับว่านี่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะคุณมีภาระเยอะคุณมีภาระน้อยเนี่ยแล้วการที่คุณบอกว่าเฮ้ยทำไมคนนั้นไม่มีภาระทำไมคนนี้ไม่มีภาระทำไมคนนี้ภาระนุ่งภาระน้อยคำถามของผมคือมันได้อะไรขึ้นมา เราจะไปกังวลหรือ concern หรือว่าไปวุ่นวายอะไรถ้าคิดแล้วภาระมันลดลงโอเค แต่คิดว่าถ้าภาระมันเยอะขึ้นถ้าคิดแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรกับตัวเองอะผมต้องไปคิดไปหาวิธีเอาชนะมันดีกว่า คือตัวผมเองก็มีภาระเยอะนะ ถ้าผมมัวแต่แบบโอ้คนนั้นสบายไม่มีต้นทุนนั่นคนนี้โอ้ไม่ไหวภาระเราไม่ได้ลดลงครับเมื่อเราคิดถึงเรื่องคนอื่นมากเกินไปภาระเราไม่ได้ลดลงเลยนะแล้วพอภาระเราอยู่ที่เดิมเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วอะไรคือการที่เราต้องไปคิดเรื่องคนอื่นมากมายหรือว่าไปคิดเราเวลาเปรียบเทียบคนอื่นมากมายเปรียบเทียบให้มันเหนื่อยทำไมคนเราต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันอันนี้เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับต้นทุนดีมันก็ดีมันไม่มีใครเถียงแล้วว่าต้นทุนดีกว่าต้องไปได้ไกลกว่ามันไม่เถียงคนเราเกิดมาในสภาวะที่แตกต่างกันครอบครัวแตกต่างกันเลี้ยงดูแตกต่างกันโอ้หนังสือหนังหายังเรียนไม่เหมือนกันเลยครับโรงเรียนคนละโรงเรียนกันเกิดมาคนละปีกันคนละขวบกันอายุอายุคนเราก็ยังไม่เท่ากันหน้าตายังไม่เหมือนกันเลยแล้วจะเอาอะไรมาความแน่นอนว่าชีวิตคนเราแม่งต้องเหมือนกันวะมันไม่มีทางอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเราจะเลือกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นต้องเอาคนอื่นมาเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นความทะเยอทะยาน ถ้าคุณจะเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วในเมื่อเกณฑ์การเปรียบเทียบเช่นจนหล่อสวยงามสูงนู่นนี่นั่นหรือว่าชีวิตดีชีวิตไม่ดีอะไรเงี้ยผมมองว่าการเปรียบเทียบคนอื่นอะถ้ามันเปรียบเทียบยากมากนะครับมันต้องไปเปรียบสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พอจะเปรียบเทียบได้คือเปรียบเทียบกับตัวเองเปรียบเทียบตัวเองเมื่อวานสิเราพอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คือเราเปรียบเทียบกับตัวเองได้ในอดีต แค่นั้นแหละจบถ้าเราเปรียบเทียบตัวเองเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะ fix ที่ว่าเราโฟกัสแค่ตัวเองตัวเราเองก็พอหมายความว่าในอดีตคุณทำงานได้พันหนึ่งปัจจุบันคุณทำงานได้สองพันแล้วคุณภูมิใจตัวเองได้ยัง คุณภูมิใจตัวเองได้แล้วนะ อนาคตคุณทำงานได้ สี่พัน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง สองหมื่น สามหมื่น แสนหนึ่งก็ว่ากันไปนั่นแหละคุณแค่เปรียบเทียบแค่ว่าคุณดีกว่าเมื่อวานแล้วอะถ้าคุณดีกว่าเมื่อวานคือจบคุณดีกว่าสิบปีที่แล้วหรือเปล่าคุณดีกว่าสองปีที่แล้วหรือเปล่าผลการเรียนแม้กระทั่งคนที่เป็นเด็กนักเรียนอยู่ก็จะมองว่าเฮ้ยผลการเรียนคุณดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่าการทำงานคุณถูกโปรโมทมากขึ้นหรือเปล่าตำแหน่งคุณขยับหรือเปล่าสมมติว่าเงินเดือนหมื่นหนึ่งไปหมื่นห้าหมื่นห้าไปสองหมื่นเนี่ยก็ถือว่า growth growth ในแบบของคุณไงไม่ได้ growth ในแบบของคนอื่นไงอันดับแรกอะมันต้องภูมิใจถ้าคุณไม่มีความภูมิใจตัวเองอะทุกอย่างคือจบและความภูมิใจตัวเองตรงเนี้ยมันจะเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นอะ อยากที่จะก้าวหน้าต่อไป